สวัสดีค่ะพี่น้องหลาย ๆ ท่านที่ป่วยนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนี่จะย้อนรอยถอยหลังไปก็คืออดีตนะคะว่าตอนนั้นกับตอนนี้เป็นคนละคนกัน เพราะว่าตอนนั้นยังมีพูดง่ายๆว่าหายจากการป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะมะเร็งในกล่องเสียงนะที่นี้ก็คือเมื่อสมัยพ.ศ. 2552 นะคะก็คุณหมอสั่งว่า 6 เดือนก็จะเสียชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากได้แล้ว แล้วก็สั่งลาลูกๆแล้วว่าคงจะมีชีวิตอยู่ที่นี่อีกไม่นาน ก็ตอนนั้นก็อายุแค่ 37 ปีนะคะ แต่คราวนี้มาเจอกับบริษัท BP ซึ่งเป็นยาน้ำสมุนไพรเชื่อไหมก็ไม่เชื่อเลยนะคะ เพราะว่ามาเจอที่แพแล้วก็ได้กินได้ชิมเป็นครั้งแรกก็เลยบอกว่าเราต้องรักสุขภาพตัวเรา แต่พอได้สัมผัสและได้กินนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวินาทีนี้ผลคิดอย่างเดียวเลยค่ะว่า ยาที่สำคัญหรือสมุนไพรที่ควรกับร่างกายเราก็คือยาสมุนไพรของ BP หรือที่ชื่อว่าตังจือนะคะ แต่วันนี้ไม่จำเป็นต้องเชื่อผลขอให้พิสูจน์ด้วยตัวเอง วันนี้ฝนก็เลยบอกว่าชีวิตใหม่ที่มีครั้งนี้นะคะ BP เป็นผู้ให้ เพราะว่าตัวเราได้หายจากตัวนี้แล้ว ตอนนี้ไม่มีเชื้อมะเร็งในตัวเลย แล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็ไปไหนมาไหนได้อย่างสมบูรณ์กระฉับกระเฉง แล้วก็สนุกสนานค่ะ